พี่น้อง มันเป็นหอยอะไรก็ไม่รู้นะ มันเหมือนหอยแมลงภู่ แต่มันก็ไม่ใช่หอยแมลงภู่นะ ในแม่น้ำเหียนอะ เยอะเลย แล้วก็มนเอามาใส่พริกป่น แล้วก็ใส่เกลือลงไป ตอนนี้มนทำความสะอาดแล้ว มนอยากกินแบบประเทศไทยอะ อะไรนะ ที่แบบว่าผัดโหระพา มนจะลองทำดูว่ามันน่ากินหรือเปล่านะครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากคือมน อะไรนะ มนล้างทำความสะอาดแล้ว มนจะลองผัดดูนะครับ ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ อันนี้ วิธีการผัดนะ หอยแมงภู่ก็ไม่ใช่ หอยกาบแอ้งแง้เนี่ย เขาบอกที่บ้านมนเนาะ แล้วตอนนี้มนก็จะทอดโหระพามันนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยเอาไอ้ตัวหอยเนี่ยใส่ลงไปครับ ผู้เลยมนใส่เครื่องปรุงลงไปนิดๆ แล้วนะ อ๋อ ขาดน้ำปลานะ นี่ นี่แหละ ของไทยก็น่าจะอืดๆ นี่แหละมั้ง แล้วพวกเงี้ยเราก็กินแล้วหอยแบบนี้ <laughs> เนาะ ทำแน่สักพักครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มอาแล้วทีนี้ นี่หอยอามันจะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักหอยอาอะไรอย่างนี้นะ อย่าไปคิดมากนะครับ นี่ <laughs> ลองผัดด้วย ป้องหวานก็หลวยค่ะ เอามากินแท่งนะ
หวานเนี่ย ผัดหวาน
เป็นหอยน้ำปัง อันนั้นหอยน้ำเหียนนะ นี่ ฮัลโหล ลูกใหญ่ไปจ้ะ เดี๋ยวมนได้ไปหาอีก ถ้ามันหวาน น้องดื้อไหนก็กินนะ ไปตลาด
เขายังต้มใส่ตะไคร้ใส่เนี่ย
มันมีเหรอจังไหนเมืองไทย
ผัด เอาจิ้ม กินน้ำจิ้มอะ เฮ็ดน้ำจิ้มเนี่ย
มันเป็นหอยแมงภู่น่ะ
จ้า หอยแมงในก็มีนะ นั่นน่ะ
ฮัลโหล น้องมันก็ลองใส่ดูนะ ทีนี้ก็กินดูนะครับ ให้หน้าตาก็เล่าๆ สวยๆ หล่อๆ นะครับพี่น้อง วันนี้มนจะกินแบบอาหารชั้นเลิศเลยนะ ชั้นหรูเลย เพราะว่าใช้ช้อนส้อมนะ แต่อย่าไปดูมือของมนนะ เพราะว่าไปหาปลา ไปเอาหอยมา เพราะว่าหอยก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ หันดีก็นี่ ฮาวเองเลยครับ ตอนนี้มันก็จะต้องใส่ลงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีตัวหอย หอยหน้าตามันคือนี่ หอยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ต้องเอาหอยใส่ลงไปตรงนี้ นิดนึง นิดนึง เอาใส่สองตัวเลยดีกว่า แล้วก็เอาเนี่ยใส่ลงไปเลย เฮ้อ หอยในชอบกลับไปเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมนลองเบิ่งนะ อันนี้มนกินเองไม่เป็นไรนะฮะ ลองเบิ่ง มันจะหวานกลมกล่อม แล้วก็รสชาติดีมากๆ ครับพี่น้อง จริงๆ อันนี้มนไม่ได้ล้อเล่นนะ แต่ว่าตอนมนถ่ายอะ มนไม่ได้ กำก็กำก็น้องเปิดฮะ มันไม่ได้ถ่ายคลิป
ไก่
อร่อย เดี๋ยวมนจะไปถ่ายคลิปที่นู่น แล้วก็จะทำให้พี่น้องกินดู พี่น้องกินดูไม่ใช่ ทำให้พี่น้องดู ถ้าเกิดใครอยากกินก็มานะครับ อยู่ที่บ้านมน เกตีเมียวนะครับ แล้วก็กุ้งสา แต่ว่าหอยเนี่ยต้องไปอีกประมาณ 11 ลักกันหมดเลย 11 ลัก
3 ลัก หมดครับ
11 ลักหมดละกี่โลเนี่ย
แบบนี้ฮะ 15 16 โลอยู่
ไก่นะครับ เพราะว่าหอยยาวก็มีอะนะ หอยน่ะ
หอยก้นยาวอ่ะ
หอยน่ะใครกินก็อร่อยนะพี่น้องว่าไหม อร่อยจริงๆ มีน้ำมันหอยสักนิดนึงนะ อร่อย กินเข้าปากมุนลิ้นไปเลย
เย็นหมดแล้วเหมือนกัน เย็นหมดแล้วอะ
เนี่ย ที่เราอะ นี่มือแบบจะมีไหนวะ นี่นู่นมันเอาขันแบบว่าปุ๊บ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 เด้อ
นี่ปุ๊บใส่ถุงอยู่น่ะ คัดทางน้องนี่หางดี ที่ใส่ดี
ไปแบบนี้เรื่องกินเป็นคนต่อตัวนะ ถ้ากินมีนิดนึงอะ อยากกินคนละนิด ว่าน้องนึกว่าเขากิน เอามาย่างเอาเลยเนี่ย
ต้มใส่ตะไคร้อันเนี้ย เสียบน้ำ ไม่จิ้ม เสียบ กินน้ำจิ้มอ่ะ ทำน้ำจิ้มอะ
อร่อย เดี๋ยวไปเก็บมา
หอยอย่างนี้ หอยงูเนี่ย
มันแบบนี้เหรอคะ เป็นแบบปัดข้าวเหรอ เปิ้นเป็นหอยเชาๆ ที่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะแปะ มันจะแปะอยู่นะ มันไปกี่ถือไหม เพราะเป็นหอยนะ ก็กินนะ แต่ว่า หอยเนี่ย ใครๆ ก็ หอยเนี่ย ใครๆ ก็มักแล้ว โดยเฉพาะผู้ชายนะ แต่เราก็เคยเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็ชอบหอยครับพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วแต่หอยเหมือนกันนะ แต่ถ้าแต่หอยมันน่ากินมันก็จะกินหอยบ่อยนะ อร่อย อร่อยจริง เพิ่นเปิดตัวนะครับ อันนี้เป็นหอย หอยไม่เฮือนหรอเนี่ย วันไหน โอ้ มันไข่ตัวใหญ่ หอยแมงภู่นะ น่าที่เตี้ย เขาหมกกินเนี่ยมันเฮ้ยนะ ครับ ครับ สุดยอดมากๆ รสชาติไม่แพ้ใครในโลกนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจและยูทูบนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ